ตอนที่สิบเก้า เพื่อนบ้านใหม่ มีใครอยู่ไหมคะ พิมนารากับมะลิหันมามองหน้ากันอย่างงงๆ เมื่อมีเสียงเรียกขัดจังหวะอาหารมื้อเย็นขึ้นมา พิมนารารีบลุกขึ้นไปชะโงกตัวดูตรงชานบ้าน พบหญิงสาวแปลกหน้ายืนอยู่บริเวณหน้าบ้าน มะลิ ใครมาไม่รู้มาดูหน่อยสิ หล่อนร้องเรียกเพื่อนสาวตัวน้อย มะลิทำท่าอิดออด ยอมปล่อยช้อนข้าว ลุกอย่างเกียจคร้านขึ้นมาชะโงกดูแขก อ้าว พี่แก้ว มาทำอะไรจ๊ะ เจ้าหนูโบกมือหยอยๆให้คนข้างล่าง กรองแก้วยิ้มกลับมา พร้อมยกถุงพะรุงพะรังในมือขึ้นสูง แม่พี่ให้เอาขนมมาฝากพี่พามจ้ะ พี่พามอยู่ไหม พี่พามขึ้นฝั่งจ้ะ อยู่แต่เมียพี่พาม พี่แก้วขึ้นมาก่อนสิ มะลิชักชวนราวกับเป็นเจ้าของบ้าน พิมนาราเสียอีก ที่ได้แต่ยืนทำตาปริบๆเหมือนเป็นส่วนเกิน หล่อนยืนเก้ๆกังๆ รู้สึกประดักประเดิดอยู่ตรงชานบ้านเมื่อกรองแก้วขึ้นมาถึง นี่พี่แก้วลูกป้าทอง มะลิทำหน้าที่แนะนำ สวัสดีค่ะ พิมนาราเอ่ยทักทายก่อน ประเมินด้วยสายตา หญิงสาวตรงหน้าน่าจะอายุมากกว่าหล่อนอยู่ไม่กี่ปี พิมนาราคุ้นๆว่าเคยพบกรองแก้วในวันประชุมลูกบ้านที่ร้านอาหารเจ๊ปู แต่หล่อนไม่ทราบมาก่อนว่ากรองแก้วสนิทสนมกับพามด้วย แม่ฉันให้เอาขนมมาฝากค่ะ พอดีทำเกินออเดอร์ของลูกค้าก็เลยเอามาแบ่งๆกันแถวนี้ ผู้มาเยือนยื่นของฝากให้หลังจากได้รับการเชื้อเชิญให้นั่งร่วมวงอาหารเย็น ขนมเหรอคะ พิมนาราทำตาโต รีบรับมาเปิดดูด้วยแววตาเปล่งประกายตื่นเต้น ชอบกินขนมเหรอ น้ำลายหกเชียว มะลิค่อนขอด แต่ตัวเองก็ยื่นหน้าเข้ามาดูขนมหน้าตาน่ารับประทานเช่นกัน คำพูดของมะลิทำให้กรองแก้วไม่ชอบใจนัก หล่อนปรามหนูน้อยจอมแก่แดดไปที มะลิทำหน้ามุ่ย แต่ก็ยอมสงบปากสงบคำเรียบร้อย คุณพรีมชอบทานขนมไหมคะ ชอบสิคะ ความจริงพรีมชอบทำขนมด้วยค่ะ ก่อนจะมาอยู่ที่นี่ พรีมมีร้านขนมเล็กๆในเมืองด้วย ชื่อร้านพรีมเบเกอรี่ค่ะ หล่อนเล่าด้วยน้ำเสียงภูมิใจ พลางหยิบเอาถุงขนมต่างชนิดออกมาวางเรียงบนโต๊ะ บ้านคุณแก้วทำขนมขายเหรอคะ ใช่ค่ะ ทำส่งไปขายที่เกาะใหญ่ ที่นั่นนักท่องเที่ยวเยอะ บ้านพี่แก้วทำขนมอร่อยที่สุดบนเกาะเราแล้ว โดยเฉพาะขนมลืมกลืน มะลิช่วยโฆษณาขณะที่เริ่มคว้าถุงปั้นสิบไส้ปลามาเปิดชิม ทั้งที่ยังกินข้าวไม่อิ่มเลยด้วยซ้ำ เป็นยังไงจ๊ะขนมลืมกลืน พิมนาราเอียงคอสงสัย จ้องมองหนูน้อยโยนปั้นสิบก้อนเล็กเข้าปากอย่างต่อเนื่อง อ้าว ไหนว่าเปิดร้านทำขนมไม่รู้จักหรอ มะลิว่าทั้งที่ขนมเต็มปาก ทำเอาพิมนาราหน้าเจื่อนไปถนัด คือพี่ทำแต่พวกเค้ก พาย คัสตาร์ดอะไรพวกนี้นะจ๊ะ ขนมไทยยังไม่เคยไปเรียนทำเลย ทำเค้กเป็นด้วยหรอ คราวนี้มะลิขึงตาโต มองพิมนาราอย่างทึ่งจัด ใช่จ้ะ วันหลังทำให้กินมั่งสิ เจ้าหนูขยับเข้าไปกระตุกแขนยิกยิก ทำได้จ้ะ แต่ว่าต้องมีอุปกรณ์ โธ่ นึกว่าจะเก่งจริง ไม่ง้อหรอก เดี๋ยวพี่พามก็ซื้อมาให้จากบนฝั่ง อร่อยมากเลยล่ะ มะลิยื่นปากคุยโว เมื่อชั่งน้ำหนักว่าพิมนาราคงจะทำเค้กอร่อยๆให้กินไม่ได้สมคำคุย หนูน้อยก็ผละออกห่าง กลับไปตั้งหน้าตั้งตาสวาปามขนมไทยแสนอร่อยยี่ห้อป้ากรองทองต่อ พิมนารามองเด็กน้อยด้วยแววตาเอ็นดู กรองแก้วก็ไม่ต่างกัน ผิดแต่ว่ามีความหมั่นไส้ปะปนอยู่ในความเอื้อเอ็นดูนั้นด้วย อยู่กับมะลิปวดหัวไหมคะ หญิงสาวผู้เป็นแขกเอ่ยถาม พิมนาราก็ได้แต่ยิ้ม แต่เป็นยิ้มจืดเจือนเล็กน้อย ด้วยว่ามีสายตาดุๆของมะลิจับจ้องอยู่เป็นเชิงปรามว่าหล่อนควรหาคำตอบให้เข้าที หรือหากฟังแล้วไม่เข้าหูแล้วก็ หล่อนอาจต้องถูกทิ้งให้นอนคนเดียวยามที่พาไม่อยู่บ้าน ไม่หรอกค่ะ ไม่เหงาดีออก พิมนาราตอบยิ้มยิ้ม มองไปทางมะลิ เห็นเจ้าหนูพยักหน้าหงึกๆ คล้ายว่าพอใจกับคำตอบ คุณจะมาอยู่ที่นี่ถาวรเลยหรือเปล่าคะ กรองแก้วถามต่ออีก พิมนาราคิดว่าหญิงสาวตรงหน้าจ้องมองหล่อนด้วยท่าทางลุ้นกับคำตอบ ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะ กรองแก้วพยักหน้าเข้าใจ หล่อนทำท่าเหมือนจะพูดอะไรอีก แต่ก็หยุดไว้ เปลี่ยนเป็นคำกล่าวต้อนรับอย่างเป็นมิตรแทน ยังไง ฉันขอต้อนรับในฐานะเจ้าบ้านคนหนึ่งนะคะ บ้านฉันอยู่ตรงนู้น ถ้ามีอะไรก็ไปหาได้ เดินถามไปเรื่อยๆ หาบ้านป้าทองเดี๋ยวก็เจอค่ะ คนแถวนี้รู้จักกันหมด ขอบคุณมากค่ะ ถ้าวันไหนเหงาๆ ฉันอาจจะไปขอเรียนทำขนมไทยที่บ้านคุณแก้วดู พิมนารายิ้มดีใจที่จะได้เพื่อนบ้านคนใหม่อีกคน ตอนนี้หล่อนมีทั้งมะลิ โมก พี่พิกุล อัญชัน ลุงเกิด และกรองแก้วเพิ่มมาอีกเป็นรายล่าสุด พิมนาราคิดว่าหล่อนคงเอาตัวรอดบนเกาะนี้ได้ไม่ยากสักเท่าไหร่ กรองแก้วอยู่คุยกับพิมนาราและมะลิอีกไม่นาน จนเมื่อเด็กน้อยปิดปากหาว หล่อนจึงเอ่ยขอตัวกลับบ้าน โดยมีพิมนาราเดินลงบันไดไปส่ง เมื่อกลับขึ้นบ้าน พิมนาราเห็นมะลิกำลังวิ่งเก็บจานกับข้าวให้วุ่นวาย หล่อนจึงรีบเข้าไปช่วย ความจริงกับข้าวยังเหลืออีกมาก และหล่อนกับมะลิก็เพิ่งกินข้าวพร่องไปครึ่งจานเท่านั้นตอนที่กรองแก้วมาถึง แต่เพราะขนมรสอร่อยของกรองแก้ว หล่อนกับมะลิจึงไม่เหลือพื้นที่ในกระเพาะไว้รองรับอาหารชนิดใดอีกแล้ว มะลิ พิมนาราเรียกขึ้นมา มะลิขานรับอย่างง่วงงุน รับจานเปล่าใบสุดท้ายจากพิมนารามาเช็ดให้แห้ง คุณแก้วเนี่ย เขาสนิทกับพี่พามมากไหม คนเกาะนี้ก็สนิทกันหมดแหละ แล้วคุณแก้วนี่เขาอยู่กับแม่เขาสองคนเท่านั้นหรอ เมื่อก่อนมีผัวอยู่ด้วย แต่ตอนนี้ตายแล้ว ผัวใครจ๊ะ ผัวพี่แก้วสิ ผัวป้าทองน่ะ ตายตั้งแต่ฉันยังไม่เกิด เจ้าหนูเล่าเสียงงัวเงียเต็มที พิมนาราจึงไม่ซักอะไรต่ออีก หล่อนเก็บข้อมูลไว้ในใจ คิดว่าหากรักจะเรียนรู้เอาตัวรอดอยู่บนเกาะแห่งนี้ หล่อนก็คงจะต้องศึกษาผู้คนบนเกาะไว้บ้าง อย่างน้อยก็พวกคนที่ใกล้ชิดสนิทสนมกับพราหมณ์ภูวนาถ เสียงโหวกเวกลั่นเกาะดังมาจากกลุ่มวัยรุ่นชายสี่คน ซึ่งกำลังเดินเตร็ดเตร่ไปทางคดเคี้ยวเลียบตัวเกาะ เสียงส่วนใหญ่มักหนักไปทางมุกสัปดน ซึ่งเมื่อมีคนหนึ่งเริ่มต้นพูดขึ้น คนที่เหลือก็จะโห่รับเป็นลูกคู่อย่างรู้หน้าที่ ความคึกคักของพวกหนุ่มๆ มีอันต้องหยุดชะงักลง เพราะเสียงสะอื้นซึ่งดังมาจากทางด้านหนึ่ง นายคมผู้เป็นลูกพี่ใหญ่ของก๊วนหมาหอนประจำเกาะ หมุนตัวเคว้งหาต้นเสียงด้วยความสงสัย คมเดินโงนเงนอ้อมไปทางต้นไม้ต้นหนึ่ง โดยมีลูกน้องตามไปติดๆ เขาเบิกตากว้าง เมื่อพบว่าต้นเหตุของเสียงกระซิกสะอื้นนั้นไม่ใช่นางไม้ที่ไหน แต่เป็นหญิงสาวสดสวยประจำเกาะต่างหาก เฮ้ย พวกเอ็งดูสิวะ วันนี้สาวสวยประจำเกาะเราแอบมานั่งร้องไห้ขี้มูกโป่งที่ท้ายเกาะด้วยโว้ย คมตะโกนบอกต่อ ทั้งที่ลูกน้องของเขาก็ยืนอยู่ใกล้แค่เอื้อมเท่านั้น นารีทำท่ารำคาญ รีบยกมือปาดน้ำตาออกจากใบหน้าแล้วลุกพรวด อย่ามาเห่าแถวนี้ได้ไหมพวกเอ็ง รำคาญโว้ย โอ้ย ไม่ไหวแล้วพี่ ลูกน้องของคมคนหนึ่งแสร้งทำท่าโอดโอยงอตัวบิดเบี้ยว เป็นอะไรวะ ดุแบบนี้อยากเอามาทำเมียว่ะ เมื่อถูกวาจาแทะโลมจากพวกนักเลงประจำเกาะ นารีก็หมดความอดทน สะบัดหน้าใส่ ตั้งท่าจะเดินหนี แต่นายคมรั้งแขนไว้อย่างถือวิสาสะ เฮ้ย จะไปไหนวะนารี พวกข้าอุตส่าห์ทักทาย วันนี้ข้าไม่มีอารมณ์จะคุยกับพวกเอ็ง ถอยไป นารีสั่งเสียงเหี้ยม ชักสีหน้าไม่พอใจ คมนิ้วหน้าไปนิดนึง อาการขี้เล่นหายไปเป็นปลิดทิ้ง เมื่อสังเกตเห็นความโศกเศร้าฉายชัดในแววตาของนารี เป็นอะไรหรือเปล่าวะ คมถามเสียงอ่อน มีความห่วงใยเจือปนอยู่ในน้ำเสียง เพราะถึงอย่างไร คมกับนารีก็วิ่งเล่นมาด้วยกันตั้งแต่เด็กๆ ไม่ต้องมายุ่งกับข้า นารีสะบัดข้อมือออกอย่างไม่รักษาน้ำใจ มันจะเป็นอะไรพี่คม ก็อกหักดังเปาะ เพราะไอ้พามันพาเมียมาเย้ยถึงถิ่นนะสิ ลูกน้องของคมร้องแซว ทำเอานารีเลือดขึ้นหน้า ยืนหอบฟืดฟาดกำหมัดแน่น จ้องมองพวกผู้ชายราวจะกินเลือดกินเนื้อ อะไรวะนารี เอ็งออกจะสวย ทำไมต้องไปง้อผู้ชายคนเดียวที่ไม่เห็นค่าของเอ็งด้วย คมทำท่าไม่เข้าใจ ค่อนไปทางหัวเสียนิดหน่อย เมื่อทราบว่าตัวต้นเหตุที่ทำให้คนบนเกาะต้องเสียใจก็คือไอ้หนุ่มต่างถิ่น ศัตรูหมายเลขหนึ่งของเขา พวกเอ็งไม่ต้องมายุ่ง ข้าจะง้อใครไม่ง้อใครมันเรื่องของข้า นารีว่าแล้วก็เชิดหน้า สะบัดตัวเดินจากไป ทิ้งให้คมสะบดหงุดหงิดอยู่ข้างหลัง ข้าอยากรู้นัก ไอ้พามันมีดีอะไรนักหนาวะ ผู้หญิงบ้านเราถึงได้ปลื้มมันกันแทบจะยกเกาะ ฉันก็ไม่เห็นมันจะมีอะไรดีเลยพี่ เป็นใครมาจากไหนก็ไม่รู้ สู้ลูกผู้ใหญ่อย่างพี่ก็ไม่ได้ เท่กว่าหลายขุม พวกหนุ่มๆยกยอลูกพี่ของตนเองเต็มที่ ทำให้คมหน้าบาน คลายความหงุดหงิดลงไปได้มาก เออ ช่างหัวมันโว้ย ไปกรึบยาดองกันต่อดีกว่า เปรี้ยวปากว่ะ เมื่อลูกพี่เอ่ยชวน มีหรือเราผู้ติดตามจะไม่ติดสอยห้อยตาม ก๊วนหมาหอนประจำเกาะเล็กจึงพากันเดินตรงไปยังร้านเจ๊ปู โดยมีเสียงร้องเพลงคลึกครื้นไปตลอดทาง เสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นดังค่อนข้างชัดในความเงียบสงัดยามค่ำคืน กรองแก้วชะงักค้างอยู่ตรงบันไดบ้าน เพ่งมองผ่านแสงสลัวไปยังทางเดินซึ่งตนเพิ่งจะผ่านมา เห็นร่างหญิงสาวข้างบ้านเดินหลุนๆตรงแนวมาทางนี้ ท่าทางไม่ค่อยเป็นปกตินัก กรองแก้วตัดสินใจย้อนกลับลงมาตรงบริเวณลานกว้างหน้าบ้าน รอกระทั่งนารีเดินก้มหน้าก้มตาผ่านมาถึง หล่อนจึงร้องทักไว้ หายไปไหนมาทั้งวันนารี เห็นลุงฤทธิ์ถามหาไปทั่ว ไม่ต้องมายุ่ง นารีตวาดปาดน้ำตาแรง ฝ่ายผู้ถามได้แต่ส่ายหน้าอ่อนใจ แม้กรองแก้วจะอายุเพียงแค่ยี่สิบแปด แต่ก็แก่กว่านารีหลายปี ที่สำคัญกรองแก้วผ่านประสบการณ์ชีวิตมามากกว่า หล่อนจึงถือตัวว่าเป็นผู้ใหญ่ และอยากจะสอนให้เด็กสาวรู้จักคิดและใช้สติแก้ปัญหามากกว่านี้ ถึงอย่างไรกรองแก้วก็เอ็นดูนารีอยู่มาก กรองแก้ววิ่งเล่นกับนารีมาตั้งแต่เด็กๆ ด้วยความว่าบ้านติดกัน ซ้ำพ่อแม่ก็สนิทสนมกันราวกับเป็นเครือญาติ ยังไม่หายเสียใจเรื่องพี่พามอีกหรอ นารีตีหน้าบูดบึ้ง กอดอกเชิดหน้าไม่ยอมตอบ ทำใจเสียเถอะ เขาคงไม่ได้เกิดมาเป็นคู่เรา พี่ว่านารียังมีโอกาสอีกมาก ทั้งสาวทั้งสวยออกอย่างนี้ ลองอยู่ให้ติดบ้านดูสิ ขี้คร้านหัวกระไดบ้านจะไม่แห้ง ฉันไม่ต้องการใครนอกจากพี่พาม นารีทำอย่างนี้ลุงฤทธิ์จะเป็นห่วงนะจ๊ะ ไม่สงสารพ่อบ้างหรอ หล่อนพยายามเตือนสติ แต่นารีชักสีหน้าไม่พอใจท่าเดียว ไม่ต้องมาทำเป็นสอน อย่านึกว่าฉันไม่รู้นะ พี่แก้วเองก็อกหักเหมือนฉันนั่นแหละ โถเอ้ย ตัวเองก็แอบเล่นหูเล่นตาให้พี่พามอยู่ตลอด อย่าทำมาเป็นพูดหน่อยเลย พี่เองก็ไม่ต่างจากฉันเท่าไหร่หรอก ไม่ต้องมาทำเป็นนางเอก เสียใจก็พูดออกมาเลยสิวะ กรองแก้วผงะถอยหลังแทบจะทันที สีหน้าหล่อนซีดเผือด มองนารีด้วยดวงตาเบิกค้าง เอะอะอะไรวะนางนารี กรองทองโหวกเวกมาจากในบ้าน ทำให้หญิงสาวทั้งสองละสายตาออกจากกัน ถามลูกสาวป้าเองละกันจ้ะ นารีบอกปัดแล้วก็กระแทกเท้าเดินเข้าบ้านตัวเอง ว่าไงแก้ว มีอะไรกับนางนารีหรือเปล่า ไม่มีอะไรหรอกจ้ะแม่ นารีอารมณ์ไม่ค่อยดีน่ะ จบตอนที่สิบเก้าค่ะ โอ้โห พี่พามของเราเนี่ยเป็นหนุ่มเนื้อหอมเจ้าเสน่ห์จริงๆนะคะ เพิ่งขึ้นมาอยู่บนเกาะเล็กไม่นาน ก็ได้ใจสาวน้อยสาวใหญ่สาวตัวกระจิ๋วอย่างหนูมะลิไปครองนะคะ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมในคม เจ้าถิ่นเพลย์บอยประจำเกาะถึงได้นึกเขม่นพี่พามนะคะ ตอนหน้าชื่อตอนธุรกิจบนเตียงค่ะ ตอนที่ยี่สิบพี่พามจะกลับมาที่เกาะเล็กแล้วไม่รู้ว่ากลับมาครั้งนี้เนี่ยจะมาแบบอารมณ์ดีหรือว่าอารมณ์ฉุนเฉียวโกรธเกรี้ยวนะคะ ก็มาเป็นกำลังใจให้พิมนาราสู้รบตบมือรับมือกับพี่พามในตอนหน้าด้วยนะคะ วันนี้ก่อนไปอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับช่องธุวดาราสตอรี่ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามและให้กำลังใจกันเสมอมา สวัสดีค่ะ